อันมอนอย่าเอาเท้ามาสิลูก เอ้า สิได้สับตีนลูกนี่เลยเด้อ มันสิดังย้อนสับตีนลูกนี่ละบัดนี้ นี่ค่ะทุกคนค่ะ นี่คุ้ยจีล่อนี่เห็นบ่นี่ เฮาสิขุดค่ะ เนี่ย รูมันอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน นี่เนาะ เดี๋ยวมามี้จะออกให้ดู ใครไม่เคยเห็นนี่ นี่คือรูมันตรงนี้ค่ะ ที่มันบุ่มๆอย่างเงี้ยนะคะ โดยรอบอย่างเงี้ยนะคะ ดูค่ะ นี่ เราจะขุดลงไป ใช่ใช่ หนู Oscar เตรียมเลย อ่ะ หนู Oscar ถ่ายนะ
ได้ค่ะ
ไหน มือหนูบังไว้ ไหน อย่าให้มันหล่นสิลูก นี่ ให้มันอยู่ตรงนี้นี่ โอ้ย ใส่แล้วทุกคนค่ะ คุ้ยจีล่อ อ้าว ใส่แล้วทุกคน คุ้ยจีล่อ ฮูจีล่ออยู่ใส่ บ่ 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 อ่ะ หนูเอาออกมาก่อนลูก ว่าแม่นคุ้ยจีล่อ ขุดลงมายังบ่เห็นจักฮูอยู่นี่ โอ้ พี่กี้ เอ้ยเอ้ย ไปแล้ว
ไปแล้ว
เอ้า
ดูไหน
ไม่เห็นเลย กล้องหนูก็ไม่เห็นเลย หนูถ่ายยังไงลูก ไม่เห็นเลย
ถ่ายแบบนี้แหละ แบบดูซูฟี่มอม เห็นไหม
บ่ได้เลยทุกคน บ่ได้เลย เอามาคุ้ยไหม นี่นี่นี่ มาเบิ่งคุ้ยนี่บัดนี้
แม่
ลูกสาวกะถ่ายกะบ่เป็น
แม่หนูก็
โอเค เออ นี่แหละ นี่แหละ ตรงนี้แหละ ดีมาก โอ้ย ให้มันใส่ได้นะลูกเอ้ย อ่ะ เดี๋ยวเขาสะออกซะก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาก็สิเห็นฮูคุ้ยมัน สะออกซะก่อน หนูมองกล้องหนูนิ่งๆสิลูก นั่น เห็นฮูมาแล้วนี่ นี่ นี่ ไหนในกล้องหนูเห็นหรือยัง นี่ ในกล้องหนูเห็นรูแล้ว โอเค มันยังบ่ใหญ่คักค่ะทุกคน เออ ให้มันเห็น นี่นี่นี่ อันมอนอย่าเอาเท้ามาสิลูก เอ้า สิได้สับตีนลูกนี่เลยเด้อ มันสิดังย้อนสับตีนลูกนี่ละบัดนี้ฮะ นิ่งๆ ลูก ถือนิ่งๆ ลูก เออ จะมาตีหัวแม่ให้ยังลูก เอา ก็บ่เห็นซะ ก็สุดแล้วซะ
เขาบ่เห็น ไปดูในใต้ตรงนั้น
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
ตัวนี้อะไร อะไร
เจอมันแล้ว เจอมันแล้ว มา มา
เจอมันแล้ว ดูไหน
นี่ฮูนี่
ฮูเหรอ
เดี๋ยวขามัน ขามัน เจอแล้ว เจอแล้ว ทุกคน เจอแล้ว ปาด มันขึ้นมาหน่อยแท้ละแม่ เอาบ่นี่แม่ มาเบิ่งดูนี่
ได้จะตายแล้ว
โต เอาเฮ็ดหยัง
โอ้ย ยายบอกให้ปล่อย ยาย ยาย ยาย
เอาไปตัวใหญ่ๆ เลย ตัวน้อยก็ปล่อยมันเสีย
นี่ ของยายขุด ทุกคนหา ยายขุด ปล่อยแล้ว ปล่อยแล้ว มันไปได้ไหมนะ มันรอดไหมนะ
มันไม่รอดหรอก
ถ้ามันไม่รอดก็เอามาใส่ของไว้
เจ้ามันไปใส่แล้วแม่ มันไปไหนแล้วลูก แม่ปล่อยแล้วเมื่อกี้ นี่ไง ควยนี่เอาอยู่บ่นี่ มันน้อยโพดบ่
มันน้อย อย่าไปเฮ็ดมัน
มันน้อยอย่าไปเฮ็ดมัน มันเดี๋ยวมันก็ขุดบ่ลูก
ใจ
มันอยู่ไหน
ไอ้กระตุ๊ดน้อย มาบุกควยจิเลาะ ยายบอกเอาควยใหญ่ๆ มันน้อย ไป ไปได้ เตรียมขึ้นเมือเลย บรรยากาศอยู่นะค่ะทุกคนหา บรรยากาศยามเช้าๆ
ไป ไปเลาะ
ขุดได้แต่มันน้อย ยายบ่ให้เอาค่ะทุกคน บรรยากาศยามเช้าๆ ค่ะ อยู่ทุ่งนาบ้านเฮาค่ะ